แม่ มีคนเขาถามว่า เวลาเก็บอ่ะ เก็บยังไง ปล่อยน้องหมามาเยอะแบบเนี้ย ลองเก็บให้เขาดูหน่อยซิว่ามันจะวุ่นวาย
เก็บทรงไม่อยู่ได้อยู่
อ่ะ
เก็บหมาใช่ไหม ไป มาเร็วมาเร็วเด็กๆเร็ว เร็ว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 เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว เร็ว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  ไป มามามา มา เร็ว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  เดี๋ยวดันมา เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันมา เดี๋ยวดันขึ้นไปโอเค ทองทองเพชร ไปเพชรเพชรเพชรลัดเพชรลัดเร็วเพชรลัดเร็ว อ้าวห้องใครห้องมันนะจ๊ะห้องเดิมจ้า จะมีสับสนบ้างใครใครมา อ้าวใครมานี่ใครห้องนี้ นั่นสลับกัน อ้าว ขึ้นก่อนได้ก่อนนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเพชรตี้เพชรตี้เร็ว เพียนมา เพียนมา ตุนไปโน่นตุนไปโน่น ห้องตุนอยู่ไหนห้องไข่อยู่ไหน ตุนอยู่นี่ลูกตุนตุนมา โอ้ ตุนมา อาโทษอาโทษห้องนี้ ไป ไข่น้อยไข่น้อย ไข่เห็นไหมไอ้ไข่กับไอ้นี่สลับกัน มาไข่มาไข่มา ไข่ไปลูก อ้วนมา มามาโบต้าโบต้ามานี่ แน่ ตาเบลล่า วันวันอยู่ห้องไหน ปิ้งขึ้นเพจปิ้งขึ้นเพจปิ้งมานี่ ปิ้งมา เร็วเร็วเร็ว ปิ้งไป โอเค ปานวาดมา เอาพี่อ้วน ปานวาดขึ้นผิดที่ พิงเกะ ไปเร็วไปเร็ว อึ๊บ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 พิงเกะไป ปานวาดมา อย่าเพิ่งอุ้ย เกาหลี ปึ๊บ ไหนล่ะปานวาด มันจะมีบางตัวที่เข้าเองนะคะแต่บางตัวมันไม่เข้าเองมันรอมันรู้ชื่อมันแหละแต่มันไม่เข้ามันรอให้ไปอุ้มเข้านะคะแต่ทั้งหมดนี้คือ option เดียวกันในห้องจะมีแผ่นดำ2แผ่นแล้วก็มีถ้วยอาหารเข้าห้องไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าห้องเดิมนะคะเพราะมันมีกลิ่นตัวเองจ้า อยากรู้อะไรอยากดูตรงไหนเม้นมาใต้คลิปนี้เดี๋ยวมอจัดให้ เฮ้ยเหนื่อย ไปตามล่าอีกก่อนนู่น